เวลาโยมอ่านพุทธวจนะใหม่ๆอ่านอุปมาพวกนี้สนุก นะนั่งไล่อ่านแต่อุปมา <laughs> ดูไปเรื่อยๆจากนั้นจะเริ่มมีแรงบันดาลใจให้อ่านต่อ นะ อาตมาก็อาศัยแบบนี้เต่าตาบอดนะสุนัขจิ้งจอกเจอเต่าช้างกับกระต่ายนะ อ่า อ่าก็ไล่เก็บอุปมานะอืม ฮะ ช้างกับกระต่ายเหรอ อ๋อไอ้กระต่ายน้อยอ่า มันเห็นช้าง ลงไปเล่นน้ำในหนองอืมอันเนี้ยเกิดเราเห็นใครลงไปเล่นน้ำในหนองฮะหมู <laughs> ช้างจะเป็นที่ไหนมา อ่าเราก็เล่นได้อ่าเสร็จเลยโดดไปมั่งตูมจมนะ เพราะกระต่ายตัวมันเล็ก ช้างพลายสูงเจ็ดลัดนะแต่ใหญ่มากนะ อ่ามันลงไปในบ่อมันก็ยืนสบายใช่ไหมอืมไอ้กระต่ายนึกว่าขามันยาวเหมือนช้าง <laughs> เป็นไงล่ะโดดลงไปจมนะ ถูกน้ำพัดไปนะหรือจมลง นะเนี่ย
แล้วไอ้เต่าที่ถูกจมูกแทง
เจ้าเต่าที่ถูกฉมวกแทงอะเหรออืมไอ้พวกนี้เต่าซน อ่า มันก็ไปมันก็ไปเที่ยวไปตลอนตลอนไปเรื่อยอ่ะเสร็จแล้วมันก็กลับมาหาเพื่อนมัน เพื่อนมันบอกอันแน่ไปเที่ยวที่ไม่ใช่บิดาตนเที่ยวไปใช่ไหมเนี่ยเอารู้ได้ไงถูกฉมวกปักกระดองมาเนี่ยอ่าจะไม่รู้ได้ไง อ่าเห็นนะ อ่าเห็นเลยนะอ่าโดนฉมวกปักมา บอกเออข้าไปเที่ยวไกลไปวะ <laughs> นะ เนี่ยโอ้โหทุกข์เหลือเกินเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง นะอืม นะไอ้ลิงก็เหมือนกันนั่นแหละ ลิงที่เขาฉลาดมันก็จะเที่ยวในที่ที่บิดาเที่ยวไป ไอ้ลิงชาติโลเลชาติลิงโง่อ่า มันก็จะไปเที่ยวนอกที่พอเที่ยวนอกที่ปุ๊บไปเจอตังเหนียว เอ๊ะนี่อะไรอ่ามันก็เริ่มแตะอ่ามันก็เป็นเลยติดหมดเลยใช่ไหมอืมเนี่ย ส่วนสุนัขจิ้งจอกกับเต่า อ่า มันก็หมายถึงเต่าตัวหนึ่งเดินหากินตามริมลำธาร <laughs> สุนัขจิ้งจอกก็เดินบ้างก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกันมา อ่าไอ้เต่าก็เฮ้ยเหลือบเห็นสุนัขจิ้งจอกเฮ้ยสุนัขจิ้งจอกนี่หว่าไอ้สุนัขจิ้งจอกก็เห็นเต่าพอดีเฮ้ยเต่านี่หว่าอ่าเสร็จเรา สุนัขจิ้งจอกก็วิ่งปรีเข้ามาหาเต่าเต่าเห็นแล้วก็หดหัวแขนขาเข้ากระดองนะ ทีนี้ก็ต่างคนต่างเฝ้ากันละอ่าใช่ไหม อ่าสุนัขจิ้งจอกก็ยืนเฝ้าเต่านะใครจะอึดกว่ากันใช่ไหมอ่า ปรากฏว่าเต่าอึดกว่า อ่าตราบใดที่ยังหดหัวแขนขาไว้ในกระดองสุนัขจิ้งจอกก็ทำอันตรายไม่ได้ ก็จะต้องหลีกไปเองเพราะมันก็เริ่มหิวแล้วอ่า มันจะต้องไปหาเหยื่อใหม่ เหยื่อนี้ กินไม่ได้แน่ใช่ไหมอ่านะ เพราะนั้น ท่านก็บอกว่า <coughs> ถ้าภิกขุเนี่ยตั้งมโนวิตกไว้ในกระดอง คืออารมณ์การภาวนามารผู้มีบาปจะทำอันตรายไม่ได้ ดังนั้นกระดองของบรรพชิตก็คือกายคตาสติ การตั้งจิตอยู่ที่กาย มารทั้งหลายก็ทำอันตรายเธอไม่ได้ นะ นะ มีแมวกินหนูอีกสนใจไหม อ่า <laughs> แมวกินหนู <laughs> ไอ้แมวนี่มันจ้อง <laughs> มันจ้องอยู่ที่รูหนูนะ มันก็คอยเอาละวะหนูตัวไหนนะมามันจะตะปบกินเข้าไปเลยใช่ไหม อ่า แต่มันกินแบบไม่บรรยะบรรยัง อืม มันก็คิดว่าเอ้ยหนูไม่มีอะไรหรอก แทนที่มันจะเคี้ยวให้ละเอียดใช่ไหม มันพับกินมันก็กลืนเลยปุ๊บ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 เข้าไป ปรากฏหนูกัดลำไส้ขาด นะแมวตายนะ นะอืม ดังนั้น ท่านก็เปรียบเทียบกับคนที่เสพกามคุณห้าไง อ่าไม่บรรยะบรรยังเนี่ย อ่าก็ตาย อ่าก็จะคล้ายๆ คล้ายๆ แม่ช้างกับลูกช้างอ่า <laughs> มีอีกมีอีก มีอีก แม่ช้างกับลูกช้างนะ อ่าเอาแม่ก่อนนะอ่า แม่ช้างเนี่ยมันลงตามบ่ออย่างนี้นะมันก็เห็นบัวใช่ไหม มันก็เอางวงกินรากบัวอะไรใช่ไหม แต่ลูกช้างมันไม่เห็นเทคนิควิธีกินไง แม่ช้างจะกินบัวเนี่ยมันสะบัดก่อนนะเอาขี้เลนอะไรออกก่อนให้ดีใช่ไหมแล้วก็ค่อยกินจับใส่ปากไป ไอ้ลูกช้างเหรอเห็นแม่กินเออเอามั่งละเรา โดดตูมลงไปน้ำเนิ้มขุ่นหมดเลย จับบัวกินใส่ปากใส่เอาใส่เอา กินขี้เลนไปด้วย นะทั้งบัวทั้งขี้เลนทั้งอะไรตายนะ เปรียบเปรียบเหมือน <coughs> คนที่ ยังไม่ได้สมาธิ เราเห็นเข้าไปอยู่ป่าช้าป่าชัดกันนะอ่า ป่าเปลี่ยวเอ้ยเราก็ไปได้นะฮะ แต่สมาธิยังไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าใครหวังจะได้สมาธิในป่าเปลี่ยวจิตจักปลิวไปจิตจักจมลง นะอ่า นะ อาจเพี้ยนได้ นะอ่า ดังนั้นก็เลยแนะนำให้อยู่ในสงฆ์ไปก่อนฝึกไปก่อนคุณได้สมาธิหรือยังเนี่ยปฐมฌานทุติยฌานเนี่ย ถ้าได้แล้วอยากไปไปเลย แต่ถ้าคิดว่าไปแล้วจะให้ได้ จะไม่ได้